ค่ะนั่งตามสบายนะคะอย่าไปฝืนร่างกาย <coughs> อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบด้วยสติหนึ่งครั้งค่ะ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสา มิ
กราบด้วยสติหนึ่งครั้ง สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามา มิ
กราบด้วยสติหนึ่งครั้ง พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ
ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชา
ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญญาวันโต
มหาปัญญาวันโต
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่
ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยสมบัติ
ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยสมบัติ
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
รัตนาตยัง
รัตนาตยัง
อภิปูชยาเม
อภิปูชยามิ
วันทาเม
วันทามิ
เจติยัง
เจติยัง
สัพพัง
สัพพัง
สัพพัทธาเน
สัพพัทธาเน
โสปฏิเทตัง
โสปฏิทิตัง
สารีริกธาตุ
สารีริกธาตุ
มหาโพธิง
มหาโพธิง
ชินะโยจา
ชินะโยจา
โพธารูปัง
โพธารูปัง
สักรังสัทธา
สักรังสัทธา
ทิสาทิโส
ทิสาทิโส
เอหิภุมมิโม
เอหิภุมิโม
อมมาภุมมิมา
อมมาภุมิมา
อาคาฉันโต
อาคาฉันโต
manutsanan
manutsanan
สหยัง
สหยัง
ปิโยเทวา
ปิโยเทวา
สีหราชา
สีหราชา
เอหิจิตตัง
เอหิจิตตัง
ปิยังมะมะ
ยังมะมะ
สัพเพสตตา
สัพเพสัตตา
อเวราหนโต
อเวราโหนตุ
สัตว์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
จงอย่ามีเวรซึ่งกันและกันเลย
จงอย่ามีเวร
โสขีหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อัพยาปัชชาหนตุ
อัพยาปัชชาโหนตุ
จงอย่าพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
จงอย่าพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานิคาหนตุ
อานิคาโหนตุ
จงอย่ามีความลำบาก
จงอย่ามีความลำบาก
จงอย่ามีความเดือดร้อน
จงอย่ามีความเดือดร้อน
จงอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
จงอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อาหังสุขิโตโหเม
อาหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
อาหังนิทุโขโหเม
อาหังนิทุโขโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์
อาหังอเวโรโหเม
อาหังอเวโรโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร
อาหังอัพยาปัชโชโหเม
อาหังอัพยาปัชโชโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง
โสขีอัตตานังปริหาราเม
สุขีอัตตานังปริหารามิ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อ
จงมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อ
รักษากายวาจาใจ
รักษากายวาจาใจ
ให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด
ให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด